อ่ะนี่คือเรื่องหน้าอกนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไล่ลงไปอีกนิดนึงไหม
เอาไปไหนแล้วล่ะสะดือ
ค่ะ
โอ้แค่นั้นพอ
โอเค
โอ้
อย่าต่ำกว่าสะดือ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวออกอากาศไม่ได้
เออ
เอาแค่สะดือ
เอาถูกด้วยเหรอเนี่ย
เออถูกสิเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าตอนนี้มีคนที่สนใจจะไปทำศัลยกรรมสะดือเยอะมาก
เออ
อ่
ทำทำไมอ่ะ
เพื่ออะไร
ในหนังสือพิมพ์ เอ เอส ที วี ผู้จัดการเขาก็ลงไว้แล้วก็ไปทำสกู๊ปไว้คือทำทำไม
ค่ะ เออ
ก็เนื่องจากแฟชั่นเอวลอยเอวต่ำโชว์ดื้อดื้อเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน
อืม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 
ค่ะ
มันก็เลยรู้สึกว่าผู้หญิงอะนึกออกไหมยังไงก็ตามแฟชั่นมาอยากใส่บ้างแต่สะดือไม่พร้อม
เนาะ สะดือจุ่น
ค่ะ
สะดืออ่ะนึกออกปะสะดือไม่พร้อมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันนอกเหนือจากสะดือ
เออ
ค่ะ
มันคือห่วงยางทั้ง
อ๋
อ่
หลาย
ใช
อ
เอ่วสะโพกหรือว่าผิวหนังรอบสะดือด้วยมากกว่า
า
จริง
คือเวลาทำเนี่ยสะดือเป็นผลพลอยได้
อ๋อเหรอ
ค่ะ
คืออ่ะสมมตินะห่วงยางมาเงี้ย
อ่า
อ่ะดูดเลยหมอดูดดูด
อืม
ดูดไขมันไป
ทำอย่างกระดูดกาแฟนะเนาะเจ็บก็
อืมอืมอืม
เออ
เจ็บนะเอาจริงๆนะแต่ผู้หญิงบ่ยั่นไงนึกออกไหมบางคนทำอ่ะเวลาเราออกข่าวเอ้ยโอ้ยดีสวยงามแต่น้อยรายที่จะพูดว่าเอฟเฟกต์มันมีอะไรบ้าง
อันตราย
อืม
บางคนทำแล้วมันก็ไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการและการทำทำศัลยกรรมสะดือก็เลยตามมาจากการที่ไปแบบดูดไขมันเย็บตรงนี้เย็บตรงนั้นนี่ทางคุณหมอนะผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลสมิติเวชคุณหมอชาติชายรัตนา
ค่ะ ค่ะ
มหัฒนะอ่ะ
ค่ะ
ท่านก็ได้บอกเลยบอกว่าคนไข้ที่มาเนี่ยส่วนใหญ่สะดือก็ไม่ได้แปลก
เออ
อืม
คือจะพูดจริงๆสะดือไม่ได้แปลกเห็นแล้วแบบจะเงวไม่ได้ตกใจ
อ๋ออ๋อคือปกติใช่ไหม
เข้าใจปะคือมันก็ปกติแต่
เออ
ค่ะ
สำหรับบางคนอ้วนมากที่บอก
ค่ะ
ค่ะ
หรือบางคนเคยมีบุตรแล้ว
โอ
หรือบางคนที่ทำสะดือจุ่น
้
โอ
ตั้งแต่
อืม
้
เกิดหรืออะไรเงี้ยและนอกจากนั้นก็คือว่าทำพ่วงไปกับศัลยกรรมหน้าท้อง
อ่
ค่ะ
อย่างที่บอกกันไปเขาบอกการทำศัลยกรรมสะดือไม่ได้ศัลยกรรมใหญ่
า ค่ะ
อืม
อืม
ไม่ใช่เป็นการผ่าตัดใหญ่แต่เป็นการผ่าตัดในส่วนของเนื้อเยื่อไม่ต้องวางยาสลบยาชาก็ได้
ค่ะ
โอ้ย
แล้ว อ่าหลังผ่าตัดก็พักฟื้นสักนิดหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
อ่านะแต่จริงๆแล้วแพทย์แนะนำบอกไม่ต้องทำหรอกมันไม่ได้คุ้มค่าอะไร
เออ
จริงๆนะคือมันไม่ได้เป็นเรื่องคือถ้ามันไม่ได้ผิดปกติคือแบบจนมันทะลุดึงออกมานูนมาก
เออ หรือสะดือทำให้เป็นโรคอื่นต่ออะไรเงี้ยเนาะ
อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องขนาดนั้นเออเขาบอกว่ามันจะเจ็บปวดกันซะเปล่าและที่สำคัญอะไรรู้ป่ะ
อ่า
ค่ะ
คือทุกวันนี้เนี่ย ถ้าสมมตินะคุณจะต้องไปแบบผ่าตัดอะไรเกี่ยวกับมดลูกค้างรังไข่หรือว่าซีสเซอร์อะไรต่างๆนานานะ
ค่ะ
ทุกวันนี้มันไม่ต้องผ่าตัดใหญ่คือเปิดหน้าท้องแล้วมันผ่าตัดเล็กก็คือโดยการเอากล้องใส่ไปตรงสะดือ
ค่ะ
เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นการศัลยกรรมสะดือโดย
ไปใน
ไปใน
ปริยายอยู่
ตัว
ตัว
แล้ว
อ๋อ
คือถ้าสมมติคุณต้องผ่างั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนสลบไปให้บอกหมอเขาใจว่าอย่าลืมทำสะดือด้วย แล้วค่อยสลบ
ฉันว่านั่นมันตายแล้วล่ะสลบอะไรอย่างงี้ล่ะ
เออสลบเลย สลบอย่าลืมสะดือหนูเย็บสวยๆอ่าตื่นมาคุณจะมีสะดือใหม่
เออเออ
อ่
ทันที
อ๋อ
า
อ่าจริงๆ
รอเป็นอะไรที่รังไข่ก่อน
ค่ะ
เอาอันนั้นคือผลพลอยได้
เออ
อ๋อโอ
เข้าใจปะ
เออ
เคค่ะ
คืออันนี้มองโลกในแง่
เออ